ทุกคนมีความทรงจำวัยเด็กที่ตราตรึงใจกันหรือเปล่า สิ่งนั้นอาจจะเป็นความทรงจำที่ได้โดดเรียนไปเล่นเกมกับเพื่อน ความทรงจำตอนแอบลอกข้อสอบในห้องเรียน แต่สุดท้ายคนที่ลอกมันก็พาสอบตกเหมือนกันหมดนั่นแหละ หรือความทรงจำของการเป็นคาสโนวาภายในรั้วโรงเรียน และทั้งหมดที่กล่าวมานั้นไม่ใช่ชีวิตของผมนะสาบานได้ อย่างน้อยก็เรื่องลอกข้อสอบ แล้วในช่วงวัยเด็กอันแสนลุกโชนโชติช่วงชัชวาล ตัวของผมเองก็ได้มีสิทธิ์เข้าร่วมภายในศึกสงครามอันยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งในคนที่ได้เข้าห้ำหั่นกับคนนับสิบนับร้อย เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์เพียงแค่คำว่า พวกเราชนะแล้ว ฟังตอนนี้มันอาจจะดูไร้ค่าไปหน่อย แต่ลองนึกย้อนไปเมื่อวัยเด็กสมัยมัธยมดูสิ ไม่ได้ต่างเหี้ย แล้วสงครามอันยิ่งใหญ่นั้นถูกขนานนามว่า สงครามกองอวย หญ้าดอกขาวเล่าเรื่องในวันนี้ว่าด้วยความเป็นมนุษย์ภายในอนิเมะต่างโลก ผมจะไม่บอกบทสรุปของสงครามหรอกนะว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายชนะ แต่พวกคุณก็น่าจะเดาได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนท้ายแล้วนะ ขนาดมีฉากนั้นมาแล้วหลายคนก็ยังคิดจะสู้ต่อ นับถือใจจริงๆ เอาละพวกเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เมื่อพูดถึงอนิเมะต่างโลกที่พวกคุณชอบ ชื่อของอนิเมะทั้งหลายทั้งแหล่ก็สามารถผุดออกมาเป็นดอกเห็ด แต่ถ้าหากให้บอกว่าอนิเมะต่างโลกที่คุณชอบมากที่สุดล่ะ ชื่อที่นึกออกมาได้ในหัวคงจะหายวับเหลือแค่หนึ่งกำมือ หลายคนอาจจะชอบเรื่องที่ตัวเอกฉลาด รอบคอบ ทำอะไรก็มักจะตลบหลังศัตรูให้คนดูประหลาดใจ หรือชอบเรื่องที่ตัวเอกเก่งมากที่สุด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ perfect โชว์เท่ให้คนดูตกตะลึง แน่นอนว่าผมโอเคกับเรื่องพวกนั้น นานๆทีได้มานั่งดูอะไรง่ายๆ เบาสมองก็ดีเหมือนกัน แต่สุดท้ายมันก็อยู่ได้ไม่นานนักหรอก เพราะยิ่งผมดูเรื่องแบบนี้มากเข้ามากเข้า ผมก็โหยหาสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นมนุษย์ภายในเรื่องซะงั้น ด้วยเหตุผลนั่นแหละ ผมก็เลยดูอนิเมะต่างโลกพวกนั้นไม่จบสักที คือหลายเรื่องไอเดียมันดีเอามากๆนะ ผมดูแล้วก็รู้สึกสนุก มันเจ๋งดี แต่พอดูไปกลางเรื่อง พวกไอเดีย พวกคอนเซปต์ที่มันคิดมาเนี่ย มันก็เริ่มจางหายไป จนวิธีการดำเนินเรื่องมันดาดดื่น เหมือนคนเขียนเขาคิดเนื้อเรื่องมาแค่ตอนที่หนึ่ง หลังจากนั้นก็เทน้ำเปล่าใส่จนมันค่อยๆเจือจางไปเรื่อยๆ ไร้เสน่ห์ดึงดูดให้ดูต่อ สุดท้ายผมก็กลับไปหาอนิเมะที่สามารถเติมเต็มผมได้ อนิเมะที่มีความเป็นมนุษย์อยู่เต็มเปี่ยม ซึ่งในตอนนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันมีอยู่แค่สองเรื่องเท่านั้นสำหรับผมนะ เรื่องแรกแน่นอนว่าต้องเป็นอนิเมะที่ทำให้ผมก้าวเข้าสู่สงครามกองอวยเป็นครั้งแรก นั่นก็คือ รีเซ็ตชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลก หรือ Re:Zero และอีกเรื่องที่เพิ่งจะจบในเรื่องครึ่งแรกไปหมาดๆ กับมูโชคุเทนเซ หรือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ แล้วทำไมสองเรื่องนี้ถึงเป็นอนิเมะต่างโลกที่เติมเต็มผมได้ล่ะ มันมีอะไรที่ต่างไปจากอนิเมะต่างโลกเรื่องอื่นๆ ผมจะมาเล่าให้ฟัง อันหนึ่ง นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวจากคุณนายหญ้าดอกขาวเพียงเท่านั้น ถ้าหากคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอนิเมะที่ผมยกมา หรืออนิเมะอื่นๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ตอบกลับได้เลยนะครับ และสอง เนื้อหาหลังจากนี้มีการสปอยส่วนสำคัญของเนื้อเรื่อง ถ้าหากใครไม่ต้องการจะรับรู้ข้อมูลสำคัญ ก็สามารถไปดูอนิเมะเหล่านั้นก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมวนกลับมาดูคลิปผมด้วย อ่ะสาม อนิเมะทั้งสองเรื่องนี้ไม่ใช่อนิเมะต่างโลกที่ดีที่สุด เพราะอนิเมะต่างโลกที่ดีที่สุดสำหรับผมนั้นคือชาจิงจาก่อนจะไปพูดถึงความดีงาม พวกเรามารู้จักเรื่องราวคร่าวๆของทั้งสองเรื่องกันสักหน่อยดีกว่า เผื่อคนที่ยังไม่เคยดูจะได้เข้าใจแก่นของเรื่องราวได้ เริ่มจาก Re:Zero นี่เป็นเรื่องราวของนัตสึกิ ซูบารุ ชายหนุ่มติดบ้านที่จู่ๆก็ถูกเคลื่อนย้ายมายังโลกที่แตกต่างภายในระยะเวลาหนึ่งนิ้วขยี้ตา หลังจากนั้นตัวเขาก็ได้ถูกช่วยเหลือโดยหญิงสาวที่สวยที่สุดในโลกอนิเมะ ก่อนที่ตัวของเขาจะได้พัวพันกับเรื่องราวที่หนักหนาจนถึงแก่ชีวิตของตัวเอง แล้วในจังหวะที่ชายหนุ่มกำลังมองไปยังหญิงสาวที่ช่วยเหลือเขาจนวินาทีสุดท้าย ซูบารุก็ได้ตื่นขึ้นแล้วรับรู้ว่าตัวเองมีพลังในการตายแล้วย้อนกลับมา เพื่อที่จะรักษาชีวิตของหญิงสาวที่ได้ช่วยเหลือเขาเอาไว้ ซูบารุเลยได้ตัดสินใจจะใช้พลังนี้ในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่ถาโถมเข้ามาหาเขา ส่วนอีกเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มติดบ้าน เหมือนกัน แต่เพิ่มมาด้วยความแหลกเหลวขั้นสุด ที่ภายหลังจะได้ใช้ชื่อว่ารูเดียสเกรัต เนื่องจากเขาได้มาเกิดใหม่กลายเป็นลูกชายของคนในต่างโลก เขาถูกรถบรรทุกเบรกแตกชนเข้าจนเสียชีวิตไป รูเดียสจึงได้ตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตใหม่ที่ได้รับมานี้ให้ดีที่สุด ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดจากโลกเก่า และเติบโตขึ้นในฐานะของมนุษย์ที่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตใหม่ ภายในโลกที่เต็มไปด้วยเพลงดาบและเวทมนต์ นั่นคือเรื่องราวย่อๆของเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพและ Re:Zero พวกคุณน่าจะพอเห็นกันแล้วว่าทำไมผมถึงชอบอนิเมะทั้งสองเรื่องนี้ แต่ถ้ายังไม่เห็นก็ตามผมมาฟังกันต่อ ภายในอนิเมะต่างโลกหลายๆเรื่องมักจะออกแบบตัวเอกออกมาให้มีความเก่งกาจเหนือจินตนาการ บางเรื่องก็แค่ในด้านใดด้านหนึ่ง แต่บางเรื่องมันก็ดันเก่งไปซะทุกเรื่องเลย และด้วยสิ่งเหล่านี้นั้นมันยิ่งทำให้อนิเมะทั้งหลายห่างไกลกับสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมนุษย์ภายในอนิเมะล่ะ คุณอาจจะกำลังสงสัยอยู่ ถ้างั้นพวกเรามาเริ่มกับคำถามที่ว่าใครเป็นคนที่สร้างมนุษย์ขึ้นมา พวกคุณอาจจะตอบว่าพระเจ้าไง ผู้สรรสร้างทุกสรรพสิ่งภายในจักรวาล หรือธรรมชาติไง มนุษย์ทุกคนนั้นเกิดจากธรรมชาติที่วิวัฒนาการตัวของพวกเราขึ้นมา แต่แท้จริงแล้วคำตอบมันง่ายเอามากๆเลยครับ มันง่ายขนาดที่คุณแค่พิมพ์คำว่ามนุษย์คืออะไรลงไปภายในอินเทอร์เน็ต คุณก็ได้คำตอบแล้ว และสาเหตุนั่นก็เป็นเพราะ มนุษย์นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากมนุษย์ด้วยกันเองนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเอลฟ์ Dwarf Undead หรือ Furry ถ้าหากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีสติปัญญาในการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล และเป็นสิ่งมีชีวิต พวกเขาก็คือมนุษย์ มนุษย์เช่นเดียวกับพวกเรา คุณน่าจะเคยได้ยินคำพูดพวกนี้ผ่านหูกันมาบ้าง มนุษย์นั้นเป็นคนสร้างความหมายให้กับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าธรรมชาติ วัตถุที่ถูกสร้างขึ้น ปรากฏการณ์ต่างๆ หรือแม้แต่ตัวของพวกเราเอง ความหมายของทุกอย่างนั้นมนุษย์ต่างสร้างมันขึ้นมาเองทั้งนั้น และการจะสร้างมันขึ้นมาได้นั้น มันจะต้องคงอยู่ภายในกรอบของเหตุและผล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Anime Insight และนี่คือ Anime History <laughs> ผิดผิดผิด ช่วงนี้ดูน้ำแมนเยอะไปหน่อยเลยติดติดมา อ่ะ ต่อต่อ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นคำตอบว่าความเป็นมนุษย์ภายในอนิเมะสำหรับผมนั้น คือสิ่งที่ตั้งอยู่ในหลักเหตุและผล เป็นสิ่งที่สามารถทำให้เชื่อได้ว่ามันสามารถหาคำตอบได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเรื่อง สิ่งที่ตัวเอกกระทำหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และอีกอย่างคืออนิเมะเรื่องนั้นจะต้องสนุกด้วย อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์ แต่มันก็ถือเป็นสิ่งจำเป็นของอนิเมะนะ ถ้ามันไม่สนุกต่อให้มันเป็นมนุษย์แค่ไหนผมก็ไม่อยากจะดูมันหรอก พวกคุณหวาดกลัวความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า กลัวที่จะก้าวไปยังสังคมใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยพบเจอ กลัวที่จะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยทำมาก่อน หรือกลัวที่จะเก็บฉากจบในรูท เอ็น ที อาร์ ภายในเกมหลั่งสารอะดรีนาลีน ความกลัวเหล่านั้นแหละที่หล่อหลอมความเป็นมนุษย์ พวกเราหวาดกลัวสิ่งที่พวกเราไม่รู้จัก และการเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งในสิ่งเหล่านั้น อนิเมะต่างโลกหลายเรื่องก็นำจุดนี้มาใส่เช่นกัน เช่น ความกลัวที่จะต้องต่อสู้กับเชลเทียของไอซ์ จนเขานั้นต้องเตรียมอุปกรณ์หลากหลายชนิดมาต่อกรกับตัวของเธอ เพราะตัวของเขานั้นยังไม่เคยต่อสู้กับเชลเทียมาก่อน นั่นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าตอนต่อสู้มันจะไม่ค่อยลำบากลากเลือดเท่าไหร่ก็เถอะ ภายในเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเองก็มีอยู่เช่นกัน และมันเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆ ที่คุณพอจะจินตนาการได้ง่ายๆอย่างการก้าวออกจากจุดปลอดภัยของตัวเอง เพราะตัวของรูเดียสนั้นในตอนแรกเขาหวาดกลัวการออกไปข้างนอกเอามากๆ เพราะตัวของเขามีอดีตที่เลวร้ายอย่างการถูกกลั่นแกล้งและดูถูก จนทำให้เขาปฏิเสธการออกไปข้างนอกเพื่อพบเจอผู้คนในที่สุด แต่สุดท้ายภายในชีวิตที่สอง รูเดียสก็ได้ถูกช่วยเหลือจนสามารถก้าวออกมาจากความกลัวของตัวเองได้สำเร็จ และตอกย้ำความกลัวในการเปลี่ยนแปลงเอาไว้ ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดหรอก ถ้าคุณลองก้าวออกมาสิ่งใหม่ๆเหล่านั้นมันก็จะกลายเป็นเพียงเรื่องปกติไปเอง ส่วนการเปลี่ยนแปลงใน ReZero มันเกิดขึ้นภายในฉากที่โด่งดังที่สุดภายในเรื่อง ในตอนที่ความมั่นใจของซูบารุนั้นลดฮวบถึงขีดสุด ตอนนั้นเองที่เรม สาวใช้ที่คอยติดตามเขาได้ให้ข้อเสนอในการหนีไป หนีจากความบาดหมาง หนีจากความกลัว หนีจากภาพอันน่าสลดที่ตัวของเขาได้ก่อเอาไว้ แล้วไปใช้ชีวิตใหม่กับเธออย่างมีความสุข แน่นอนว่านั่นเป็นข้อเสนอที่ยั่วยวนใจกับการจมอยู่ในจุดปลอดภัยของตัวเอง แต่ก็ยังสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีได้ มันไม่ได้แย่เลยนะที่ซูบารุจะเลือกแบบนั้น แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาทำนั้น
俺はエミリアが好きだ。
นั่นเป็นเพราะซูบารุยังมีสิ่งที่เขาต้องการจะทำให้สำเร็จอยู่ หากเขาหนีออกไปตอนนี้ ความเป็นตัวเอง ตัวตนของนัตสึกิซูบารุก็จะหายไป แล้วกลายเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาที่จมปลักกับทางเลือกของตัวเองไปตลอดกาล นั่นก็ถือเป็นหนึ่งในความกลัวในการเปลี่ยนแปลงจากอนิเมะทั้งสองเรื่องนี้ที่ผมยกมา อย่างที่ผมบอกว่าการเลือกทางที่ safe กับตัวเองมากๆนั้นมันไม่ได้แย่ แต่มันแค่ไม่สนุก เพราะฉะนั้นการได้เห็นตัวละครเลือกเส้นทางที่สบายและปลอดภัยให้กับตัวเอง มันจะได้ลุ้นระทึกกับอะไร ใช่ไหมล่ะ นอกจากความหวาดกลัวในการเปลี่ยนแปลง มนุษย์นั้นยังมีอีกสิ่งที่จำเป็นจะต้องก้าวผ่านไปเพื่อไปถึงความสำเร็จ และสิ่งนั้นคืออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเล็กๆ อย่างเช่น หิวข้าวแล้วกินอะไรดี หรืออุปสรรคใหญ่ๆ อย่างเช่นการ present thesis ให้ผ่านใน draft แรก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครทำได้ก็บอกด้วย ผมจะไปกราบไหว้สัก สองสามที อนิเมะต่างโลกทุกเรื่องนั้นมีมันอยู่อย่างเนืองแน่น แต่ปัญหาก็คือ อนิเมะเรื่องนั้นจะทำยังไง ให้ผู้ชมรับรู้ได้ว่ามันเป็นปัญหาที่หนักหนากับตัวละครจริงๆ เพราะยิ่งปัญหาใหญ่และยากมากเท่าไหร่ เรื่องราวในการเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านั้นมันก็จะยิ่งสนุกและลุ้นระทึกมากเท่านั้น อนิเมะต่างโลกที่ผมคิดว่าทำได้ดีในจุดนี้น่าจะเป็น ไม่มีเลย คือผมพยายามจะตามหาแล้วนะ แต่พอมาลองคิดไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าอนิเมะต่างโลกทั่วไปมันจะสามารถทำถึงได้สักเรื่อง อย่างเช่นตัวของสลาม ตอนที่ริมุรุสู้กับมิลิม อุปสรรคมันยากไหม มันก็ยาก แต่ไม่นานตัวของริมุรุมันก็สามารถจัดการได้ จนไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาด้วยซ้ำ แถมหลังจากนั้นพอเจออุปสรรคยากๆอะไรอีก เกรดของความลุ้นระทึกภายในตัวของผม มันก็ไม่สามารถดันไปให้สุดได้สักที พวกคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหากับวิธีการพวกนี้สักเท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกการเลือกจุดที่ปลอดภัยกับตัวเองมันไม่ใช่เรื่องแย่ แต่ก็อย่างที่ผมบอกเช่นกัน การทำแบบนั้นมัน ไม่ค่อยจะสนุกสักเท่าไหร่ ให้ผมลองเปรียบเทียบสองเหตุการณ์ก่อนหน้ากับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ กับตัวละครที่แข็งแกร่งสุดๆอย่างออสเตดเทพมังกรที่ถูกสาปให้คนเกลียดชัง ในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยรูเดียสทุ่มทุกอย่างจริงๆ และมันทำให้ฉากการต่อสู้ครั้งนั้นมันสุดยอดเกินความคาดหวัง ถึงแม้ว่าสุดท้ายเขาเองก็จะแพ้ แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆ มันต่างจากสลามที่ดูจะจบดีไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อมาก คุณอาจจะมองว่าการกระทำของทั้งสองมันฉลาดก็ได้ เพราะสิ่งที่พวกเขาทำนั้นมันใกล้เคียงกับความสมบูรณ์แบบเลยล่ะ ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองคิด และไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว แต่มันไม่ได้มีความเป็นมนุษย์เลยแม้แต่นิดเดียว มันสมบูรณ์แบบมากเกินไป และมนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาไม่ใกล้เคียงด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาในครั้งนั้นเนี่ย มันเหมือนกับการ์ตูนตลก มันเหมือนกับเป็นมุก เป็นแก๊กที่ทำให้คนดูรู้สึกผ่อนคลาย แต่ผลลัพธ์ของมันคืออะไร แน่นอน มันส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความจริงจังภายในเนื้อเรื่องหลังจากนั้น อย่างมหาศาลเลยล่ะ พอบอสใหญ่ลงมาหลังจากนั้น ผมก็นั้นไม่ได้รู้สึกลุ้นระทึกอะไรได้อีกแล้ว นี่แหละ การสร้างกำแพงในเนื้อเรื่องให้หนามากๆ มันส่งผลต่ออารมณ์ของคนดูได้เยอะ และ Re:Zero เองก็ทำมันได้ดีเช่นกัน กับการโยนปัญหาที่ใหญ่มากๆให้ซูบารุ พวกเรารับรู้กันดีอยู่แล้วว่าสิ่งที่ซูบารุมีนั้นคือพลังในการย้อนกลับ และมันมีอยู่เพียงเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นความสนุกที่พวกเราจะได้รับ คือก่อนที่จะวนกลับไปยังชีวิตต่อไป ซูบารุนั้นได้เบาะแสในการแก้ไขปัญหามากแค่ไหน บางทีเขาอาจจะได้มาเยอะแล้ว แต่พอย้อนกลับมาก็ได้รับเบาะแสใหม่วนไปเรื่อยๆ ปัญหาใหม่ๆ ก็ถาโถมเข้ามาใส่เรื่อยๆ สิ่งนั้นแหละที่ยิ่งทำให้ความเป็นมนุษย์ของซูบารุนั้นเด่นชัด เพราะตัวของเขาไม่สามารถรับรู้ข้อมูลทั้งหมดได้ภายในครั้งเดียว มันต้องลองผิดลองถูกวนซ้ำไปเรื่อยๆ และซูบารุมีพลังในการทดลองสิ่งนั้นซ้ำๆ จนกว่าตัวของเขาจะแก้ไขมันได้ หรือไม่ก็เสียสติไปซะก่อน อีกเรื่องที่ต้องชมเกี่ยวกับตัวร้ายภายในเรื่อง Re:Zero นั้นมีการออกแบบตัวร้ายได้อย่างมีเสน่ห์ มันทำให้พวกเรารับรู้ว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่ง และมีพลังมากพอจะทำเรื่องชั่วๆภายในเรื่องให้สำเร็จได้ แถมมันยังมีตัวตนที่อยู่เหนือกว่าอย่างแม่มดอยู่อีก พวกเธอเป็นสิ่งที่มนุษย์ปกติไม่สามารถต่อกรได้ด้วยซ้ำ ผมเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าซูบารุจะต่อกรกับพวกเธอได้ แต่ภายในเรื่องนั้นซูบารุกลับบอกว่า เขาสามารถต่อกรกับพวกเธอได้ และมันทำให้ผมรู้สึกเชื่อและตื่นเต้นกับสิ่งนั้นมากจริงๆ จะเห็นว่าสิ่งที่ทำให้อุปสรรคมันดีขึ้นมาได้นั้น จะต้องใช้เหตุผลหลักๆสองอย่าง อย่างแรกคือศัตรูที่ทำให้คนดูเชื่อว่าแข็งแกร่งมากกว่าตัวละครเอก สอง คือความรู้สึกของตัวเอกที่ต้องการจะก้าวข้ามพวกเขา และเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพกับ Re:Zero มีส่วนผสมของทั้งสองได้อย่างกลมกล่อมสมบูรณ์แบบ พวกคุณน่าจะมีนิสัยแย่ๆกันอยู่ใช่หรือเปล่า ทั้งนิสัยแย่ๆที่รับรู้ว่าตัวเองมี หรือนิสัยแย่ๆที่มักจะโผล่ออกมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งการพูดเสียงดัง เมอตอนที่กำลังคุยเรื่องสำคัญ หรือกินน้ำไม่หมดขวด และนิสัยแย่ๆเหล่านั้นแหละ คือสิ่งที่มนุษย์มี มันคือสิ่งที่คุณทำไปแล้วคนอื่นจะไม่ชอบ ซึ่งอนิเมะหลายเรื่องมักจะทำให้มันเป็นแบบตัวละครตัวนี้มีนิสัยเสียนะ แต่มันเป็นนิสัยเสียที่ดี ลองยกตัวอย่างว่าหากจะมีใครสักคนบอกว่าผมเนี่ยเกลียด Overlord เอามากๆ พวกเขาจะบอกว่าเขาเกลียดเพราะตัวเอกมันเก่งเกินไป ทำอะไรก็เก่งเดินเรื่องได้น่าเบื่อ แล้วก็อาจจะด่าเรื่องการเมือง อยากดูเรื่องโชว์พลังเทพๆ ไม่ใช่ต้องมานั่งคุยกันอะไรอย่างนี้ แต่พวกเขาไม่ได้บอกว่าท่านไอซ์โง่เกินไป คิดอะไรไม่ได้ ต้องให้ลูกน้องคิดให้ตลอด เม้นอะไรแบบนี้ผมแทบจะไม่เห็นเลย คือมันอาจจะมีแหละ แต่ว่าผมไม่เห็นไง อย่างที่ว่านั่นแหละ สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ไอ้นิสัยของท่านไอเนี่ย มันเป็นนิสัยเสียที่คนดูชอบ แทนที่จะเกลียด ถ้างั้นลองเปรียบท่านไอเป็นผู้นำที่ไม่ได้คิดเอง แต่ก็ยังมีคนอวยแถวบ้านเราดูสิ คนละเรื่องเลยใช่ไหม นั่นแหละคือนิสัยเสียที่ดี และมีอนิเมะอีกมากมายหลายเรื่องเลยที่ทำให้ตัวละครเอกมีลักษณะแบบนี้ แตกต่างกับคนที่บอกว่าเกลียดเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ หากพูดถึงตัวของรูเดียสเนี่ย เอโดมั่ง ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังบ้าง ไม่รักครอบครัวบ้าง สิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณจะเห็นได้ตามเม้นทั่วไป แต่ผมก็ไม่ได้จะมาบอกว่าสิ่งที่รูเดียสทำมันดีนะ ผมก็มีความเกลียดมันเหมือนกัน แต่ความเกลียดรูเดียสไม่ได้ทำให้ผมชอบอนิเมะเรื่องนี้น้อยลงเลยแม้แต่นิดเดียว มันยิ่งเพิ่มพูนความชอบซะอีก เพราะนิสัยเสียเหล่านี้นี่แหละ ที่ทำให้รูเดียสไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนกับตัวเอกจากอนิเมะต่างๆ และความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยแหละ ที่มันส่งผลทำให้ตัวละครนั้นๆ ยิ่งอยู่ใกล้กับคำว่าความเป็นมนุษย์ของผมมากขึ้นไปอีก แต่ผมไม่ได้จะมาบอกนะว่า เอ้ย นิสัยเสียที่ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่ อืม ผมไม่ได้บอกว่ามันแย่ แค่บอกว่ามันน่า น่าเบื่อไปหน่อย มาพูดในส่วนของ Re:Zero กันบ้าง ที่ผมจะเห็นหลักๆเลยคือ คุณจะชอบด่าว่าซูบารุมันโง่ ชอบให้คนอื่นช่วยแก้ปัญหา แล้วคุณรู้สึกคุ้นๆไหมว่ามันแบบ มันเหมือนกับตัวเอกอนิเมะเรื่องอะไร นั่นแหละฮะ นิสัยเสียเดียวกันเลย แต่อันนึงทำให้คนชอบ อันนึงทำให้คนเกลียด และผมคิดว่านิสัยเสียเนี่ย มันควรจะไปทางทำให้คนเกลียดมากกว่า บางคนอาจจะไม่ชอบเหตุผลที่ผมหยิบยกขึ้นมาในข้อนี้ก็ได้ ปกติอยู่แล้ว หากคุณชอบตัวเอกที่ไร้ความเป็นมนุษย์ ผมก็ไม่ว่ากัน มันเป็นรสนิยมในการดูของคุณเลยนะ บางคนเขาดูอนิเมะเพื่อหลีกหนีความเป็นจริงที่แสนเหนื่อยล้า แต่ไม่ว่ายังไง ผมก็หลงไหลตัวละครที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของมนุษย์มากกว่าแล้วนะ ในหัวข้อสุดท้ายนี้ ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์ และไม่สามารถแยกจากกันได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม ใช่แหละครับ ผมหมายถึง Wi-Fi และคอมแรงๆสักเครื่อง อันละเล่นนะ สิ่งนั้นคือความตาย แน่นอนพวกเราเลี่ยงมันไม่ได้ ช้าเร็วยังไงพวกเราก็ต้องไปหามัน แต่ถึงแบบนั้นมนุษย์ก็ยังหวาดกลัวต่อสิ่งนั้น หวาดกลัวต่อความตายที่เข้าใกล้เราในทุกวินาที อนิเมะต่างโลกแทบทุกเรื่องมีการเล่าฉากแบบนี้ แต่น่าแปลกที่คนตายกลับไม่ใช่ฝั่งของตัวเอก แต่เป็นศัตรูของพวกเขา คุณอาจจะบอกว่าหลายเรื่องตัวละครฝั่งพระเอกก็ตายนะพี่ แต่ไม่นานพวกเขาก็ฟื้นใช่ไหมล่ะ สิ่งนั้นแหละที่ผมหมายถึง อนิเมะหลายเรื่องทำให้ความตายนั้นเป็นเรื่องไกลตัว ดับสูญไปก็มีสิ่งที่ทำให้ฟื้นขึ้นมาใหม่ แล้วคนดูจะรู้สึกอินไปกับความตายของตัวละครต่างๆได้ยังไง คุณอาจจะโต้แย้งเกี่ยวกับความตายของทั้ง Re:Zero แล้วก็เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ว่าพวกเขาเองก็มีการตายแล้วฟื้นเหมือนกัน ถ้างั้นให้ผมเล่าอะไรสักหน่อย ในตอนที่ผมไปงานศพของญาติผู้ใหญ่ทั้งหลาย สิ่งที่ผมได้มองเห็นคือบรรยากาศแห่งความเศร้า เสียงร้องไห้และความสิ้นหวัง คุณคิดว่ามีอนิเมะต่างโลกกี่เรื่องที่สร้างบรรยากาศแบบนั้นได้ อืม ผมคิดว่ามีแค่สองนะ การตายของรูเดียสในการต่อสู้กับออสเตดเป็นการบอกว่าความตายนั้นเป็นเรื่องใกล้ตัว ถ้าหากทำอะไรไม่คิดก็อาจจะตายได้ง่ายๆ แถมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย ก็เป็นการตอกย้ำรูเดียสอีกครั้ง ว่าการทำอะไรไม่คิดจนประมาทขึ้นมา ความตายก็มีโอกาสจะเข้าใกล้เขา แถมเสียงของเอริสที่ตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง มันสะเทือนใจผมเอามากๆเลย ส่วน Re:Zero ผมไม่ต้องพูดอะไรมากมั้ง แน่นอนว่าซูบารุช่วยเหลือทุกคนผ่านพลังของเขา มีใครตายก็แค่ย้อนกลับไปแก้ใหม่ แต่คุณลองคิดให้ดีนะ ว่าสิ่งที่ซูบารุทำเพื่อที่จะช่วยชีวิตคนอื่นเนี่ย มันคือการแลกกับชีวิตของเขาเอง ถึงหลายคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้ายอมตายแล้วได้ย้อนกลับไปช่วยชีวิตคนที่ตัวเองรักได้ก็คุ้มค่า อืม ตามทฤษฎีตามหลักความคิดแล้วมันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละครับ แต่นั่นมันอยู่ในหลักการที่ว่า ถ้าหากคุณไม่ได้มีความเป็นมนุษย์แล้วนะ ความตายมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิ มันจะต้องเกิดจากการเตรียมใจ พร้อมรับความเจ็บปวดมหาศาล แล้วก็ต้องทำใจอีกว่า ถ้าหากย้อนกลับไปไม่ทันล่ะ ความตายในครั้งนั้นมันคุ้มค่าพอที่จะลองเสี่ยงหรือเปล่า เหตุการณ์ที่เรมสูญเสียความทรงจำคือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าพลังของซูบารุนั้นก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ และมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ และเพราะแบบนั้นนี่แหละที่ทำให้ Re:Zero บอกเล่าความเป็นมนุษย์ของนัตสึกิซูบารุได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นไปอีก นั่นคือหัวข้อทั้งหมดเกี่ยวกับอนิเมะต่างโลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นมนุษย์ แล้วก็มีอีกอย่างที่ผมไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับมันสักเท่าไหร่ นั่นก็คือความสมเหตุสมผล อนิเมะทั้งสองเรื่องมีความสมเหตุสมผลในการกระทำอยู่ค่อนข้างมาก หลายคนด่าซูบารุว่าทำไมถึงเลือกเอมิเลียทั้งที่มีเรมอยู่ข้างๆแล้ว ซูบารุนั้นก็ตอบกลับอย่างชัดเจนว่าเอมิเลียตันคือนางฟ้าของเขา นางฟ้าสำหรับคนติดบ้านที่จู่ๆก็หลงมาที่ไหนก็ไม่รู้ คนแรกที่ช่วยเหลือแล้วกลายเป็นดั่งเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ มันจะมีใคร นอกจากคนที่มาช่วยเขาเป็นคนแรกกันล่ะ แถมให้คนที่บอกให้ไปรักแทนเนี่ย มันทุบหัวซูบารุด้วยลูกตุ้มหลายกิโลจนหัวแบะเลยนะ ผมว่ามันก็ยากอยู่นะถ้าจะทำใจให้รักได้เนี่ย แล้วก็รูเดียส คนที่ด่ารูเดียสว่าโลเลหลายใจ ผมก็ขอพูดว่าก็จริง จริงครับ แต่มันก็มีเหตุผลนะ เพราะทุกคนที่รูเดียสรัก ซิลฟี่ที่ทำให้หายจากนกเขาไม่ขัน ร็อกซี่ก็เป็นคนที่ทำให้เขากล้าเผชิญหน้ากับโลกภายนอก และเอริส ที่เป็นคนทำให้รูเดียสนกเขาไม่ขัน เอาล่ะ ผมคิดว่าสิ่งที่ตัวเองอยากพูดเนี่ยคงมีแค่นี้ และทุกคนน่าจะพอรับรู้แล้วล่ะว่าผมชอบอนิเมะทั้งสองเรื่องนี้มากขนาดไหน บอกเลยว่าผมตามเก็บนิยายแปลไทยทุกเล่มเลยนะ ของเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอะส่วน Re:Zero ถ้าหากว่าตัวของอนิเมะเรื่องนี้ไป collab กับเกมไหน ผมก็เล่นหมดอะรักสุดใจเลย แล้วก็ต้องเปิดให้ได้ทุกตัวด้วย และถ้าใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์ หรือถ้าหากไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของผม แล้วอยากจะพูดคุยกันก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมอยากจะพูดคุยกับคนที่ชอบอนิเมะด้วยกันนะ ภายในอนาคตยังมีคอนเทนต์พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกเยอะเลย ยังไงก็ติดตามรอรับชมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในโลกใบใหม่ <coughs> ส่วนใครที่กำลังจะเม้นว่าเรมนางเอกนะครับ กูแบน